แม่ย่าปัดปี๋มาหื้อแหมแล้วนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะเอามาคั่วใส่หมูสับ เจื้อว่ามีหลายคนตี้ยังบ่เกยกิ๋นเมนูนี้ ใผตี้มีหัวปี๋อยู่ตี้บ้าน กดแชร์คลิปนี้ไว้ แล้วก็เอาสูตรไปลองทำกิ๋นกั๋นดูเลยเจ้า แม่ย่าไปปัดหัวปี๋มาจากบ้านสวนนะเจ้า ปี๋วันนี้หัวใหญ่ดีขนาด มี FC คอมเมนต์มาบอกแม่ต้อมว่า หื้อผสมน้ำกับน้ำมะนาวแล้วก็เกลือนะเจ้า เอาไว้แจ้ปี๋ ปี๋จะได้บ่ดำเจ้า คราวตี้แล้วแม่ต้อมทำแอ๊บหัวปี๋เจ้า แล้วก็ในน้ำเนี่ยแม่ต้อมใส่ก้าเกลือ บ่ได้ใส่น้ำมะนาว เอาปี๋ลงไปแจ้แล้วปี๋ก็ยังดำอยู่ รอบนี้บ่พลาดเจ้า หลังจากตี้แกะกาบแดงๆ มันออกจ๋นขาวอย่างอี้แล้วนะเจ้า ก็เอามาผ่าเกิ่ง หลังจากนั้นก็ตัดเอาแก๋นก๋างมันออก ถ้ามีดอกแก่ๆ ตี้มันอยู่ระหว่างกาบอะ ก็เอาออกตวยนะเจ้า หลังจากนั้นก็ซอยหื้อเป๋นเส้นย่อยๆ ซอยแล้วก็เอาไปแจ้ในน้ำตี้เฮาผสมน้ำมะนาวกับเกลือไว้นะเจ้า แม่ต้อมจะแจ้ปี๋ไว้ก่อนนะเจ้า ยังบ่เอาออกมา เพราะว่ากั๋วมันดำ ระหว่างนี้ก็จะไปเตรียมพริกแก๋ง เครื่องแก๋งเจ้า ส่วนผสมของพริกแก๋งก็จะมีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ฮ้า กะปิ แล้วก็เกลือ สำหรับฮ้าหรือว่าปลาร้าเนี่ยนะเจ้า แม่ต้อมใจ๊ฮ้าป๋ากะดีบด ใผบ่มีฮ้าบดเหมือนแม่ต้อมก็จะใส่เป๋นน้ำฮ้าตี้เปิ้นแบบขายเป๋นขวดนั่นก็ได้เจ้า พอต๋ำพริกแก๋งจ๋นเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แม่ต้อมก็จะมาล้างปี๋ตี้เฮาแจ้ไว้เนี่ย ล้างน้ำเปล่าสักสองสามน้ำ นี่ปี๋บ่ดำเลยนะเจ้า ขาวโจ๊ะโฟะเลย เตรียมครัวครบหมดแล้วนะเจ้า ตึงปี๋ พริกแก๋ง แล้วก็วันนี้แม่ต้อมจะคั่วใส่หมูสับหรือว่าหมูบดนะเจ้า ใผจะใส่หมูสามจั๊นก็ได้ ผักตี้เอามาใส่ก็จะมีผักแคหรือว่าใบชะพลู ต้นหอมผักป้อม แล้วก็มะเขือส้ม ลงมือทำได้เลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป แม่ต้อมใจ๊น้ำมันรำข้าวเจ้า หลังจากนั้นก็กวัดพริกแก๋งลงไปผัดไปคั่วหื้อมันหอมๆ กวัดพริกแก๋งออกมาแล้ว เอาน้ำล้างครกละไว้นะเจ้า ผัดพริกแก๋งจ๋นหอมดีแล้วก็ใส่จิ๊นหมูลงไป หมูบดเนี่ยแม่ต้อมเอาออกช่องฟรีซมา แล้วก็เอาไปละลายน้ำแข็งในไมโครเวฟ ฟั่งไปหน่อย ตังก๋างยังบ่ค่อยละลายเจ้า ถอกน้ำล้างครกใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดจ๋นกว่าหมูจะสุกดี พอจิ๊นหมูสุกดีแล้วก็ใส่ปี๋ตี้เฮาซอยไว้น่ะ ใส่ลงไปเลยเจ้า ปี๋เนี่ยใจ๊เวลาผัดบ่เมินก็สุกแล้วเจ้า พอเฮาผัดจ๋นปี๋เฮาสุกดีแล้ว ก็ลองจิมดูนะเจ้า จิมก่อนตี้จะปรุงรสชาติ เพราะว่าเฮาใส่ตึงเกลือเนาะ แล้วก็ฮ้า กะปิอะ มันอาจจะเก็มอยู่พ่องแล้วนะเจ้า แม่ต้อมใส่ผงชูรสนะเจ้า แล้วก็น้ำป๋า สำหรับผงชูรสเนี่ย ใผบ่กิ๋นก็บ่ต้องใส่ก็ได้ หยอดน้ำป๋าแหมหน่อยนึ่ง ก๋านปรุงรสอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะเจ้า ใผจะใส่ซีองซีอิ๊ว ใส่รสดงรสดีอย่างเงี้ย ใส่ได้เลยต๋ามชอบ แต่ว่าหื้อจิมดูก่อน จิมไปปรุงไป ถ้าบ่อั้นมันจะเก็ม เวลามันเก็มแล้วมันจะแก้ยาก ปรุงดูแล้วลองจิมดูแหมกำ ถ้าว่าถูกปากแล้วเนาะ จับแล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลยเจ้า ผักตี้ใส่วันนี้แม่ต้อมใส่ใบผักแคนะเจ้า หรือว่าชะพลู เด็ดมาจากหลังบ้าน ใผตี้อยากจะใส่ผักละหรือว่าชะอมนะเจ้า ก็เอามาใส่ตวยได้ แต่ว่าแม่ต้อมบ่ใส่เจ้า ฉีกผักแคใส่ลงไปแล้วก็ผัดสักกำนึ่งนะเจ้า มอกหื้อผักมันสลด แล้วก็สุดท้ายเฮาก็จะใส่บะเขือส้มเจ้า หลังจากตี้เฮาใส่บะเขือส้มลงไปแล้วเนี่ย ก็จะผัดแหมสักกำนึ่ง มอกหื้อบะเขือส้มมันโดนความฮ้อนสักกำนึ่งนะเจ้า แล้วเฮาก็จะปิดแก๊ส ปดหม้อแก๋งได้เลย ตักใส่ถ้วยใส่จาน แล้วก็อุ่ยต้นหอมผักป้อมซอย ใผมีกระเทียมเจียวนะเจ้า เอามาใส่ตวยก็ซ้ำจะลำ เวลากิ๋นก็กิ๋นกับข้าวนึ่งเนาะ แล้วก็แคบหมู มันตึงจะเปิงกั๋นดีขนาด แม่ต้อมตักไปหื้อแม่ย่าถ้วยนึ่ง แม่ย่าก็ยังถามอยู่นะว่าคั่วอย่างใด แสดงว่าเมนูนี้แม่ย่าก็บ่เกยกิ๋นเหมือนกั๋น และแม่ต้อมก็เจื้อว่ามีหลายคนตี้ยังบ่เกยกิ๋น ใผก้ายเอาไปยำใส่จิ๊นไก่อย่างเงี้ย ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกิ๋นดูนะเจ้า คั่วใส่หมูสับ หรือว่าคั่วใส่หมูสามจั๊น กิ๋นกับข้าวนึ่ง กิ๋นกับแคบหมู ลำดีขนาด ก็เป๋นอาหารเหนือแหมนึ่งเมนูตี้ต้องลองนะเจ้า อยากจะหื้อแม่ต้อมทำคลิปเมนูอะหยังก็คอมเมนต์มาได้ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า